เดียวกันนะครับ 26 ตุลาคม เป็นชายคนหนึ่งกระโดดขึ้นขบวนรถไฟสายสุไหงโกลกกรุงเทพแล้วเกิดพลาดท่าตกลงมาใต้ล้อขบวนรถไฟ จนกระทั่งถูกรถไฟทับ
บริเวณคอ
ตรงชานชาลาสถานีรถไฟสุไหงโกลก เมื่อวานนี้มีการแพร่คลิปจากวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ยาว15 วินาที
โพสต์โดยห้องข่าวชายแดนใต้และทีมข่าวประชาสัมพันธ์มูลนิธิเซิ่งหมู่ทานน้ำใจอำเภอสุไหงโกลกนะคะ
โอ้โห
แล้วก็มีการระบุข้อความว่าตอนเที่ยง 35 นาทีวันที่ 26 ทางศูนย์วิทยุทานน้ำใจมูลนิธิเซิ่งหมู่ทานน้ำใจอำเภอสุไหงโกลกรับแจ้งรถไฟทับคนค่ะที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกนะคะจุดเกิดเหตุผู้เสียชีวิตอยู่ใต้รถไฟขบวนเร็ว 172 สุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพสภาพก็คือบริเวณส่วนของศีรษะนี่อยู่อีกจุดหนึ่งแล้วก็ร่างอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือคุณสุรพลถนอมกายเป็นชาวอำเภอเชียรใหญ่นครศรีธรรมราช ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าตอนที่รถไฟเคลื่อนตัวออกจากชานชาลาผู้เสียชีวิตวิ่งก้าวกระโดดจะขึ้นรถไฟปรากฏว่าพลาดนะคะ
เหยียบพลาดใช่ไหม
ตกลงมาใช่ค่ะแล้วถูกดูดเข้าไปใต้รางรถไฟก่อนจะเป็นเหตุสลดขึ้นนะคะ
นำมาเสนอเพื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะครับเวลาบางทีมันพลาดไม่ได้เรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นไม่ควรจะเสี่ยง
ค่ะ
นะฮะ ดูภาพนี้ไปเพื่อผมจะปิดท้ายนะครับทุกผู้ชมครับไหนๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงอุบัติเหตุ